หัวหน้าทีมของเรานะครับการจบการศึกษา ระดับปริญญาตรีนะครับกากรรมศาสตร์นะครับ เคยเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองพัทลุงนะครับสามสมัย ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จนถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเป็นกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนเทศบาลวัดภูผาพิมุก เป็นรองประธานมูลนิธิเทคนิคพัทลุงก็เสียงปรบมือดังๆต้อนรับโซ่ต่อผู้กับฐานิวรรณ ศิริกุลเบอร์สิบสามครับผม
คู่หาเลือกกาคนรุ่น
สวัสดีค่ะ ปุ๊ ฐานิวรรณ ศิริกุล ผู้สมัครสอทอเขตซ่องเบอร์สิบสามทีมพลังเมืองลุงค่ะสำหรับผู้ก็เป็นสอทอมาแล้วสามสมัย
ตาติด
สื่อซับโปร่งใสไว้ใจได้ทีมพลังเมืองลุงค่ะ
ดิน อุดม กาให้กันนะพี่น้อง บริหาร มีแต่พวกไม่แยกพักรักเทศบาลคนรุ่นก่อนควรส่งต่อให้ลูกหลานบริหารเทศบาลเมืองต่อไป
ก็เวลาแป๊บนะครับหลับพวงมาเลยนะครับกำลังใจจาก
จะคิดไม่ทำไม
ผู้หมายใจในวันนี้นะครับ หลายคนถามว่าแล้วเพลงของทีมพลังเมืองลุงนี้ยังแถวนี้เยอะอย่างเลยครับ ตอนนี้ปล่อยมาอีกสองเพลงเป็นสามแล้วเดี๋ยวเราจะเปิดได้ฟังคืนก่อนนะครับกับบอกพวกเรานะครับว่าหลังจากเทวนาทีมหลายได้เจ็ดไม่มีใครรับเรื่องครับยืนเต้นอยู่หน้าเวทีต่างเพ เชิญครับ
ของชาวบ้านเลือกมาทำงานและสักครั้งทีมพลังเมืองลุง ทีมพลังเมืองลุง กาให้กันนะพี่น้อง
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเขตสอง ปุ๊ ฐานิวรรณ ศิริกุลค่ะ ปุ๊จบการศึกษาปริญญาตรีค่ะกรรมศาสตร์ ประกอบอาชีพทำดอกไม้อยู่ที่ช่องโกค่ะ ประสบการณ์ทางการเมืองเป็นซ่อทอ สามสมัยติดต่อกัน ติดต่อกันนะคะ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ดถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมระยะเวลาสิบเจ็ดปีค่ะอยู่ในเทศบาล ซึ่งได้รับความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้อง ตลอดระยะเวลา ให้คะแนนกับปูมา สองพันสามร้อยเก้า คะแนนได้รับเป็นที่หนึ่ง ของสมาชิกสภาเทศบาลต่างมอดค่ะ สาเหตุของการย้ายทีมนะคะ เพราะว่าเห็นการทำงานของ ทีม มันไม่ชอบมาพากล ผู้นำ ไม่มีคุณธรรมและจริยธรรมค่ะ ทำงานไม่สามารถเข้ากันได้ ตลอดเวลาระยะสามปี ทำให้อึดอัดใจและ ไม่มีความสุข และงานบางครั้ง ก็ไม่สามารถที่จะผลักดันได้ ผู้คิดว่า ผู้ต้องลาออก ต้องยอมมาอยู่กับทีมพลังเมืองลุงค่ะเพราะทีมพลังเมืองลุงเนี่ยมีคุณภาพ และก็ เชื่อมั่นในตัวผู้นำ ดอกเตอร์วิศิษฐ์กาญจโนภาส ว่าทีมพลังเนี่ย เมืองลุงเนี่ย ทำให้อยู่แล้วมีความอบอุ่นใจ และเชื่อมั่นว่า จากประสบการณ์ที่ผู้มี ผู้สามารถที่จะทำงานให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนได้ค่ะ วันที่ยี่สิบแปดมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นี้ให้เลือก เบอร์สามดอกเตอร์วิศิษฐ์กาญจโนภาส และเลือกสมาชิกสภาเทศบาลเมืองพัทลุง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดค่ะ จากความรู้สึกของปู่นะคะผู้อยากจะฝากกลอน นี่ไปยังผู้บริหาร ไปยังบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ให้รับทราบค่ะ ว่า อย่าทิ้งคน ที่รวมสู้ เคียงข้าง อย่าลืมคน ที่เคยสร้างทางหญิงใหญ่ อย่าละเลยคนที่เคยมีน้ำใจ อย่าลืมเป็นผู้ให้เมื่อใดดี อย่าลืมเป็นผู้ให้เมื่อใดดีค่ะ อย่าลืมนะคะยี่สิบแปดมีนาคมนี้เลือกเบอร์สามดอกเตอร์วิศิษฐ์กาญจโนภาสเป็นนายกค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ปรบมือครับเบอร์สิบสามสอต่อผู้วิกลางกับพี่น้องครับ